สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family นะครับวันนี้ ลุงพูนมาเที่ยวหานะครับก็เลยจะมีภารกิจ พาไปกินข้าววันนี้มาเติมน้ำมันนะเต็มถังเลยเดี๋ยวสวัสดีลุงพูนก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวซะหน่อย
ครับ
วันนี้จะพาลุงพูนเดินทางแบบไกลๆแบบยาวๆเลยขับรถอ้อมจังหวัดเชียงราย วันก่อนนี่เป็นยังไง adventure แต่ไม่ได้ถ่ายนะนี่ช่อง Family นะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวหน่อยนี่
โอ้ดีใจมากเลยครับ
ครัวลุงเด่น Family พาลุงพูนไปเที่ยวครับวันนี้แต่ว่าจะได้กินเดี๋ยวไปพาไปกินข้าวร้านเนี่ยร้านอาหารป้าหร่าม อร่อยด้วยอยู่ใกล้ๆเนี่ยลุงพูน
น้ำมันลิตรหมดแล้วเหรอครับ
พระ หมดแล้ว
ของผมเติมไปร้อยหนึ่งก็หมดร้อย
ที่กรุงเทพเขาบอกน้ำมันลิตรละเท่าไหร่นะครับเอ่อสามสิบบาทเขาเป็นห่วงกันมากตอนนี้ที่นี่สามสิบสามครับ เชียงรายลิตรละสามสิบสามจุดสามศูนย์นะ เท่าไหร่ครับ
สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
โอ้สองร้อยสี่สิบเลยพี่น้อง
เติมเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะ
เมื่อวานเติมสองร้อยวันนี้สองร้อยสี่สิบครับเต็มถังโอ้ น้ำมันลิตรละสามสิบสามบาทเนาะนะครับ ที่เชียงรายนะครับที่อื่นก็อาจจะถูกกว่านะเดี๋ยว ให้ลุงพูนเติมก่อนลุงเด่นก็จะเติมเหมือนกันคุณเติมร้อยเดียวพอพี่น้อง ลุงพูนว่ามัน
เหลือเหลือครับ
เออมัน อันนี้ร้อยเครื่องร้อยห้าสิบเนาะแต่ว่าตัวนี้เครื่องสองร้อยห้าสิบมันก็จะกินกว่ากันหน่อยนึง นะก็
นี่ก็เป็นคันเขียวเลย
ฮะ
แค่หกสิบพอ
คันเขียวคือคันไหน
คันเขียวที่บ้าน
อ๋อ
ร้อยยี่สิบห้า ยาวๆเลย
มันเมื่อยอย่างนั้นนะ อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบอันนี้วันก่อนเติมสองร้อยหมดเกลี้ยงเลยครับ <laughs> เกือบมาไม่ถูกเอ๊ะ สามลิตรเองนะลุงพูน
ครับ
ร้อยหนึ่งได้สามลิตรเองนะพอไปเหรอ
พอครับ
ขึ้นดอยสูงนะวันนี้นะ
พอแล้ว
ไปเดี๋ยวพาไปกินข้าวเช้าก่อนลุงพูน
ไปประมาณห้าสิบสองโลลิตร
นี่นะ โอ้ รถอะไรห้าสิบสองกิโลลิตรไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปกินข้าวอาหารตามสั่งร้านนี้อร่อยนะเป็นร้านละร้านลับอยู่ติดถนนแต่ว่าเวลามีคนที่อื่นมาเห็นผมเห็นเซลล์เห็นเอ่อคนขายน้ำโขงน้ำแข็งในจอดกินกันเต็มแล้วก็มากินกันน้องฝ้ายประจำอร่อยอยู่ครับร้านนี้มาถึงแล้ว ร้านป้าหร่าม แต่กับข้าวเขานี่เขาทำเขาทำดีมากนะลุงพูนไปไปกินข้าวกัน ก็ร้านไม่ใหญ่แต่ว่า โอ้และ
เขียวมี
กินอะไรดี เอา ตับตับผัดขิงครับ ครับแต่น้องพูนกินอะไร เอาไข่ดาวด้วย
ผมกินกะเพราเลยครับ
กะเพราอ่า ร้านนี้กับฝีมือเขาดีนะ เดี๋ยวนั่งตรงไหนดี นั่งเลยเนาะ กะเพราอะไรลุงพูน
กะเพราหมูครับผม
กะเพราหมู ไข่ดาว ผมตอนนี้เชียงรายเก้านาฬิกาสิบห้านาทีลุงพูนขับรถจาก อำเภอแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่ามาถึงหลายวันแล้วนะครับลุงพูนมามาอยู่นี่สี่วันแล้วมั้ง
สามวัน
สามวันแล้วครับพาก็พาเที่ยวหลายที่นะครับแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาเก็บบรรยากาศในช่องครัวลุงเด่น
ไปแต่ละที่
Family นะครับ ลุงพูน Channel เนี่ยเขาก็ขับรถมา มอเตอร์ไซค์ เวลากินข้าวเขาก็ไม่ถอดถุงมือด้วยนะ
ครับไม่ต้องไม่ต้องถอดครับกินทีเดียว อันนี้ยังดีเกรงใจลุงเด่นครับยังถอดหมวกกันน็อกครับ
<laughs> อ๋อปกติก็ไม่ถอดหมวกกันน็อกอะ
ไม่ถอดตัดเลย
อ๋อครับ ร้านนี้ร้านป้าหลามอยู่บ้านบ้านดงชัยหรือเปล่านะครับแต่ว่ากับข้าวเขาทำทำดีนะ ตอนเที่ยงๆอะไรคนก็คนก็มากินเยอะอยู่ บางทีลุงเด่นกับน้องฝ้ายมากินประจำร้านนี้
ครับร้านนี้นะครับร้านประจำลุงเด่น
อ่า จะมาไม่ไม่ใช่ไม่ถือว่าร้านประจำแต่ว่าถ้าจะเข้าในเมืองอ่ะมันเส้นทางนี้มันจะไปในเมืองเราก็จะมาแวะกินร้านนี้ก่อน
อ๋อ ถึงว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนู้นเป็นปั๊มปั๊มที่เดียวที่ลุงเด่นจอดถ่ายตลอดปั๊มน้ำมันปั๊มนั้น
อ่า อ่าก่อนก่อนออกจากบ้านก็จะแวะปั๊มตรงนี้แล้วก็เติมน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จก็เข้าในเมืองอ่าอะไรอย่างเงี้ย พอดีเป็นก็เป็นสมาชิกกับของเขาด้วยไง
อ๋อครับ
เขาแถมน้ำได้น้ำได้อะไรก็ใช้บริการตลอด ได้กระติก
บอกเขาบอกว่าเปลี่ยนน้ำเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
ก็ได้นะก็ได้กระติก
อ๋อกระติกแล้วครับ
กระติกกระติกสีเขียวที่สวนอ่ะสองสามใบได้ที่นี่หมดอ่ะ
อ๋อ
กระติกไอ้สีเขียวๆอ่ะกระติกพีทีอ่ะ
ครับ
รู้สึกว่าแล้วก็ผู้จัดการ ผู้จัดการ ผู้จัดการเขาบอกว่าเห็นโรงเรียนใช้บริการของพีทีตลอดเดี๋ยวจะส่งบัตร อะไรนะ บัตรพีทีที่เป็นสีแดงอ่ะถ้าเติมน้ำมันแล้วลดห้าสิบสตางค์ส่งมาให้โรงเรียนฟรี
บัตร วี ไอ พี
อ่าบัตร บัตร member card ของเขานั่นแหละบัตรนั้นแหละบัตร วี ไอ พี บัตร แต่มันเป็นตัวสีแดงล่าสุดอ่ะ คือเติมน้ำมันลิตรหนึ่งจะลดห้าสิบสตางค์เลย แต่ผมก็มีแต้มกับพีทีหลายหมื่นหลายหมื่นแต้มนะ
แลกหรือยังครับ
วันนั้นตอนไปกรุงเทพอะที่ไปหาแม่ไปหาหมอก็เติมแลกเติมน้ำมันไปพันหนึ่ง ตอนนี้ยังเหลืออยู่แปดพันแต้มไหมแล้วก็แลกกระติกแลกกระติกไปสองใบละ
แลกได้หลายอย่างครับลุงเด่น
แลกกระติกแลกทองก็ได้แต่มันต้องมีเป็นเป็นหลายหมื่นหลายหมื่นหลายหมื่นคะแนนอ่ะ
โอ้แลกทองได้ด้วย
ก็ ก็ใช้ดีน้ำมันก็โอเคถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวรอหอมมาแล้วนะหอมมาแต่ไกลได้ลุงพูน
จะฮัดเชยแล้วนะครับ
วันนี้ วันนี้ plan ของเรานะจะพาลุงพูนไป ผา ไปเส้นอำเภอแม่จันนะไปน้ำพุร้อนไป
หา
อะไรอ่ะ
หลายที่นะครับ
ดอยตุง
ไปโดยตรงด้วย
ไปผาฮีไปผาหมี ไปแม่สายไปสามเหลี่ยมทองคำไปเชียงแสนอ้อมกับ เยียงเชียงรุ้ง
แล้วจะถึงสวนครัวลุงเด่นกี่โมงครับ
ก็คือตอนนี้เก้าโมงกว่าน่าจะถึงบ้านน่าจะถึงบ้านเก็บเย็น อ่า
ขี่ขับรถไปเรื่อยๆเย็นๆนี่น่าจะสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เย็นเย็นอ่ะแล้วแต่ว่าเราแวะไหนนานไม่นาน อ่าก็ก็ได้วันนี้วันนี้เลยเอาเสื้อกันกันกันหนาวกันหนาวมา
<laughs> ใส่มาอย่างหนาว
วันนี้ใส่เสื้อเอาเสื้อกันหนาวมานะครับเพราะว่า วันก่อนไปกับลุงพูนกลับมาทุ่มกว่ามั้ง
ครับ
หนาวลุงพูนวันนั้นวันนั้นกลับมาหนาวมาก แต่ที่เราไปกินน้ำลาปลาไหล
ครับใช่ครับหนาว
อ่าก็ ตามไปดูคลิปลุงเด่นในช่องครัวลุงเด่น Family จะจะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยแต่ว่าช่องหลักๆก็ที่ลุงพูนมาก็ทำเมนูกับน้าเล่หลายเมนูนะครับอ่า
ครับ
ทำเมนูกับน้าเล่พาลุงพูนไปขึ้นดอยนั่นดอยนี่ไปก็ไปหลายดอยไปดอยช้างมันก่อนเนาะ
ไปหลายที่ครับผม
ไปดอยช้างไปดูชาพันปีไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ในช่องลุงพูนหมดอะ
ครับ
เคยเห็นไหมล่ะบ่อปลาคาร์ฟแบบ
บ่อปลาคาร์ฟแบบ
กลาง
กลางหุบเขา
ความสูงจากระดับน้ำทะเลพันสี่ร้อยเมตรแต่มี มันไม่ใช่เป็นบ่อเลี้ยงนะเป็น น้ำเป็นบ่อน้ำผุดมั้งเนาะ
ครับ เป็น เป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาครับ
อืมครับ ก็
น้ำใสมากครับท่านผู้ชม
น้ำใสน้ำใสก็เลยว่าเออ ถ้า ถ้าไม่เจ้าถิ่นจริงจะไม่รู้นักท่องเที่ยวมาดอยช้างก็แค่มากินกาแฟ
เอาล่ะ
จะไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีที่เที่ยวอยู่
ขนาดเจ้าถิ่นยังพาหลงเลยครับ
อ่า
ขึ้น ขึ้นไปขึ้น <chuckles>
เออ ก็วันนี้ก็รีบเดินทางกันหน่อยบอกลุงพูนที่แรกว่าจะกินข้าวกันที่สวน
ครับ
นะก็เลยว่า เออเราไปกินหากินข้าวข้างหน้าเอานะครับ
สะดวกกว่านะครับ
คลิปสนุกมากหลายๆคลิปก็ลองตามมาดูในช่องลุงพูน Channel นะครับเพื่อนๆก็สนุกดี
ครับ
ขาขาระบมหมดแล้วเนี่ย
กับ กับกับข้าว <chuckles>
ขาขานี่คือรถ CRF มัน
มันสูงครับลุงเด่น
มันสูงอ่ามันสูงแล้วผมก็อาจจะเย่งๆบางอย่างนะเนาะ
ครับ
แล้ววันก่อนที่เราไปชาพันปีมันโดดกันมากอ่ะ
โอ้โฮ พี ซี เอ็กซ์ นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ <chuckles> ขึ้นไปทีหนึ่งเนี่ย
พี ซีเอ็กซ์ขึ้นได้ยังไงไม่รู้อ่ะ
โอ้โฮ
อืม
ขาขึ้นน่ะไม่กลัวลุงเด่น กลัวขาลง
ใช่ไหม
ขาลงนี่ โอ้โฮ
ขาขาลงยังรถผมมันก็ผมก็ทดเกียร์หนึ่งเอาอะ
น่า ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ารถออโต้นี่ไม่รู้
ต้องเบิ้ลตลอดครับ บึ้น ๆ ๆ เนี่ยให้
อ่า
Engine เครื่องมันทำงาน
แล้วก็ล้อของลุงพูนกับล้อลุงเด่นก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับ ผมก็นึกว่าจะไปทางดีมีเซเว่น
อ่ะเดี๋ยว
<chuckles>
อ่ะเดี๋ยวรอไอ้ข้าวลงมาแป๊บหนึ่ง
ครับ
<coughs> พูดได้กลิ่นกลิ่นแรงมากเลย เอาสั่งแป๊บหนึ่งมาแล้ว
น้ำซุปหลอดน้ำ
ครับผมนี่ร้าน ป้าหลามนะลองดูกะเพราลุงพูนก่อน
เอา หอมมากเลยครับ
อันนี้คือ ลุงเด่นสั่งตับ ตับผัดขิงมั้งครับเขาก็มีน้ำซุปให้อย่างนี้แล้วนี่ดูตับ ไข่ดาวแบบพอดีนี่ตับหน้าตาของ เมนูเราก่อนเดินทางครับนี่คือ ตับหมูผัดขิงใส่พริกแล้วก็มีไข่ดาวให้นะครับมีน้ำจิ้มให้แล้วก็มีน้ำซุป ร้อนๆอย่างนี้นะครับนี่ลองดูกะเพราลุงพูนนะลองยก ไข่ออกโชว์หน่อย
ได้เยอะเหมือนกันนะครับ
บางทีนี่ บางทีเคยไปกินผัดกะเพราบางที่ไหม โอ้นี่หมูแพงนะทำไมให้หมูเยอะจังเลยเนี่ยเนี่ย
เยอะนะครับ เยอะเยอะ
<laughs> บางบางทีไปกินข้าวกะเพราบางที่เนี่ย
บ้านผมได้ประมาณครึ่งหนึ่ง
เขาใส่กลางเขาเอาแต่กลางๆใช่ไหมข้าวเราเหลืออูดิ
โอ้โฮ ไปถึงข้าว
นี่หมูเนี่ย
ปกติเขาจะ จะประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย
หมูเน้นๆใช่ไหม
ครับ
นี่อันนี้แบบหมูเน้นๆ
ประมาณเนี้ยแล้วก็ข้าว
เออแล้วก็มี
แล้วก็ไข่ดาวโปะไว้
พริกน้ำปลาให้เรา นี่อ่า ชิมเลยลุงพูนเป็นยังไงร้านลับร้าน ตามสั่งป้าหลาม
เอา ร้อน
ร้อนมีไข่ ใช่นะไม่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 กระโหลกกระลากนะรสชาติพอได้อยู่ตะสมราคานะครับ
ได้ครับ
กะเพราที่นี่ประมาณกี่บาทนะสามสี่สิบบาทนี่แหละไม่แพงอ่ะสี่ห้าสิบบาทนี่แหละเพราะเราเอาไข่ดาวด้วยก็มันก็ถือว่าโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวตั้งกล้องลองชิมดูแป๊บนึงครับ เอาละลุงพูน เนี่ย
จัดเลย
เวลากินก็ลุงพูนต้องเอาพริกนี่ พริกพริกลอยเนี่ย
อืมพริกแบบนี้ครับ
พริกน้ำปลาเนี่ย ตักออกมาให้หมดเลย
อืมแล้วก็เอามา
ใส่เข้าไป
ใส่แบบนี้
ใส่แบบนี้ อ่า แล้วก็ตักเขาใส่ต้นหอมเขาใส่พริกนี่ตำอย่างนี้เลยเห็นไหม อ่าแล้วเวลากินก็ ซดเลยกินกับข้าวร้อนๆ อืม อืม อร่อย
แซ่บเลยทีเดียวครับ
อร่อย
ซดน้ำซุปด้วยครับ
ขึ้นมา อืม
อืม
อืมอืม ได้กินได้ได้
คลิปนะคะช่วงหลังอ่ะ
อืมอ่ะกินข้าวกันพี่น้อง คนทำ YouTube นี่กว่าจะกินข้าวก็อุ้ยทำไมกล้องเอียงอย่างเงี้ยนะช่างมันเถอะเนาะ อืม
น้ำซุป
เอาไม่ถอดถุงมือจริงๆเหรอ
อร่อยครับ
นึกว่าพูดเล่นนั่นน่ะ หมวกกันน็อกปกติก็ไม่ถอดเหรอ
ก็บางครั้งครับ
หืม
หมวกกันน็อกมันมีเฟซชิลด์ไงครับเห็น
ไอ้คลิปไหนกินข้าวไม่ถอดหมวกกันน็อกบอกเลยนะจะเข้าไปดู
<laughs> วันนี้แหละครับวันนี้ก็เห็น
ขับมอเตอร์ไซค์มาเชียงใหม่มาเชียงรายนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนาะ
ก็สนุกดีครับมาเรื่อยๆมันก็ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งครับก็สนุกไปอีกแบบครับ อยากจอดตรงไหนก็จอดได้ครับมอเตอร์ไซค์เนาะ มันคล่องตัวกว่า
ไอ้ เรื่องนี้กินกาแฟมาหรือยัง
นะครับ
เดี๋ยว ต้องไปกินกาแฟผาฮีผาหมี
อืม
วิวพันล้าน
กาแฟอีกแล้วครับท่านผู้ชม
วิวพันล้านครับ ร้านกาแฟคุณปู่เนี่ยโหใครมาเชียงรายไม่มาร้านนี้พลาดเลย
ต้องต้องกลับไปดูคลิปตอนที่รอลุงเด่น
ที่ไหน
รอลุงเด่นกลับมาจากเอ่อพะเยา
อ๋อ อ้าว ผมต้องรอไปดู
หลงครับไปหากินกาแฟ
คลิปนี้ก็น่าจะออกพร้อมกันของลุงพูนนั่นแหละ
สามร้านสี่ร้าน นะครับ
ครับ
ภารกิจวันนี้นะครับจะพาลุงพูนไปขึ้นดอยตุงนะครับ ไปกินกาแฟผาฮีนะครับ ลงบ้านผาหมีไปแม่สายไปสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ไปอำเภอเชียงแสนนะครับ แล้วอ้อมกลับมาที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ ก็คงจะใช้เวลาในการเดินทางทั้งวันครับ ก็เลยต้องกินข้าวเอาน้ำเอาแรงกันก่อนนะครับ พี่น้องอ่ะร้านนี้ก็มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมนะครับ เป็นร้านอาหารเล็กๆจานละสามสี่สิบบาทครับแต่ว่ารสชาติดีจริงนะครับ ร้าน ป้าหลามอาหารตามสั่งนะครับไปเดี๋ยวรีบกินกันนะครับ จะได้พาลุงพูนเดินทางกันเลยครับ วันนี้มุ่งหน้าสู่ ดอยตุงครับพี่น้องอากาศเชียงรายกำลังดีครับ เดินทางสนุกแน่นอนครับสำหรับทริปนี้นะครับ คลิปเต็มๆก็ไปดูได้ในในช่องลุงพูนนะครับ วันนี้ ครัวลุงเด่น Family ก็อยากจะให้ลุงพูนมาออกช่องนี้หน่อยหนึ่งนะครับ จะได้ มีคอนเทนต์ด้วยกันอีกหลายๆคลิปนะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับ
พาลงกินข้าวเสร็จขึ้นมาถึงดอยแต่ว่าคลิปเต็มๆก็ดูในช่องลุงพูนนะตอนนี้ดอยช้างมูบ
ไม่
หลังจากดอยช้างมูบนี่จะมีค่ายทหารอยู่ข้างหน้านี่ลุงพูน
ครับ
มีกาแฟ
ที่นี่
กาแฟค่ายทหารแล้วก็ลงไปก็เป็นผาฮีลงไปก็เป็นแม่สาย นะมากินกาแฟผาฮีได้เมื่อกี้ลุงพูนเปิดอะไรลุงเด่นซื้ออะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาให้ชิมอะไรไม่รู้
ลงลงลงทางไหนครับ อ๋อน้ำผล
มันเป็นจุด จุดพักรถ
ครับ
อ่า จุดพักรถแล้วก็ พักรถพักคนเขาให้ชิมไปเจ็ดอย่างอะ
น้ำผลไม้ของ
น้ำผลไม้โอท็อปเชียงรายครับนี่ ขวดละสองร้อยห้าสิบมั้ง
มีสเต็มไม่ต้องกลัวครับ
สแตมป์พ่อ อืม โอ้โหร้อนท้องวืดเลย เข้าท่าเว้ยอร่อย
ขับรถนี่
นะ หวานหวานดีเขาไม่ได้ให้ชิมเยอะเขาให้ชิมมันมีเจ็ดยี่ห้อ
ประมาณ
แม่ค้าก็สวยด้วย
ประมาณช้อนหนึ่งช้อน
อืม หรือคุณไม่ชิมเหรอเมื่อกี้
ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปชิมดู
เออ ไปชิมร้านหน้าหน่อยจะได้ซื้อช่วยร้านหน้าซื้อหน่อย
อ๋อ
เออ เออบอกให้ชิมก็ไม่ชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์แชร์กันเดี๋ยวไปหาด้านหน้าสักขวดเอาไหม
อืม เออไปไปช่วยร้านหน้าซื้อหน่อยสักขวดหนึ่ง
เด็ด
จะได้อุดหนุนซะ อืม ดู ให้ลุงคุณไปช่วยช่วยอุดหนุนหน่อย
กินแบบแรงไหม
เอามีแบบแรงอีก
ฮะ แบบแรงนี้ต้องยกให้เด่นแล้วมั้งมา
ฮะ ไว้ก่อน
แดง
น้ำองุ่นแดงอืม อู้ร้อนท้องเลยอันนี้น้ำผึ้งเลยครับเนี่ย
ใช่
สินค้าโอท็อปเชียงรายครับนี่ โอท็อป
โอท็อปโอท็อป
แม่ค้าเป็นคนที่ไหนนี่แม่ค้า
คนเจียงไฮ้เจ้า
เป็นคนบนเมืองครับ
คนเหย้า
อ๋อเป็นเมี่ยนพี่น้องเมี่ยนอยู่อยู่แถวไหนนะครับ
อยู่แม่ยาว
เอาทำไมมาไกลจังเลย
ไม่ได้แฟนอยู่นี่
อันอันนี้อันนี้อย่างอันนี้อย่างแรงเลยฮะ
องุ่นแดงอย่างแรง
มันหวานเนาะ อันนี้อันนี้จะออกหวานหวานหน่อยครับ
ชิมมันนี่ไหม
อืม อืมร้อนท้องอิ่มอร่อยดีนะ
อืม
ชิมนี่ไหม
อันอันนี้อะไรครับ
อันนี้เขาขายสินค้าโอท็อปให้เราดูมี
แดง
อันนี้ก็กิโลยี่สิบบาทใช่ไหมเนี่ยอะโวคาโดมีน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งแท้
ขับมาจากไหนล่ะคะ
การจากเจียงไฮ้นะครับ <laughs> อยู่เวียงเชียงรุ่ง
อันไหนแรงกว่า
อันอันนี้ไม่ไม่ค่อยหวาน
อันนี้แรงกว่าใช่ไหม
อันนี้หอม
อะไรอีกอะ
อันนี้หอม ไวน์
ซื้อกระบ้านตะขวดเลยนะคุณ
อ๋ออันนี้แหละครับ
อืม
คือให้สามห้า
อร่อยจริงนะ
มันชิมแบบ
สินค้าโอท็อปเดี๋ยวพาลุงพูนมาเดิน
ชอบไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เนี่ยมันเป็นจุดจุดพักรถแถวนี้ครับก็ก็ซื้อของแถวนี้แล้วก็ถึงเวลาก็
เดียวนั่นแหละ
ไปกินกาแฟผาฮีนะครับไปบ้านลิเชนะครับไปแม่สายได้
ที่ชอบไม่หวานเหรอ
ครับ
อันนี้อันนี้อะไรครับนี่
ไม่ค่อยหวาน
องุ่นคาวเหรอ
ชอบขาวค่ะ
อืม
เออน่านี่น่าซื้อน่าชิม
อันเนี้ยสองห้าลดให้จริงๆมันสองแปด
อืม
เหลือขวดเดียว
หวาน
หวาน
หวานหวาน
ชิมหมอนนะ
กระชายดำ
ชายดำกินเลย
คึกแน่
อืม
อันนี้ขายเหมือนกันร้อยห้าสิบ ขวดเล็กนะ เมื่อกี้ซื้อมาร้อยห้าสิบใช่ไหม
อืม
ร้อยห้าสิบ
ใช่ร้อยห้าสิบได้อยู่ขวดเล็กอะ
อันนี้อันนี้เข้าท่าอยู่
อืม
แรงอยู่ใช่ไหมนะ
ครับ
อ่ะชิมดูไหม
อืม กินน้ำผลไม้อะไรแรงๆเนี่ย
อันนี้หมอน
อืม
อันนี้หม่อนนะครับ
หมอน
มีมีลูก
อันนี้แบบไม่หวาน
เป็นโอท็อปเชียงราย
ไหนไหมครับ
ลูกไหนไม่มี
ครับ
ลูกไหนไม่มีนะครับ
ค่ะมีแต่อันเนี้ยลูกไหนมีแต่อันนี้
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่ลูกไหนเลยครับ
ลูกไหนลูกเชอรี่อันนี้ลูกลูกไหนอันนี้เชอรี่
อืม ครับ
อันนี้
สวยสวยเนาะดูนี่ครับนี่
อันนี้คืออันนี้เหรอครับ
นี่ไปผัดใส่ไข่นะครับโอ้
อันนี้หม่อนตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเอาไปปลูกก็เป็นแล้วเนี่ย
ใช่นี่แบบไม่หวานหวานไหม
โอ้นี่กำลังกำลังอย่างนี้เลยครับเห็นไหม อืมอ่ะ
ถ้าพี่บอกหวานก็จบแล้ว <laughs> แรงสุดก็มีมีอยู่แค่เนี้ย
มันไม่ออกฝาดเนอะมันจะออก หวานหวานครับกินง่าย
ใช่มันไม่ใช่ไวน์ฝรั่ง
มันจะกินเหมือนของพี่เหรอเออ
ง่ายมากครับ <laughs> ใช่ครับ
ของของพี่ของลุงเด่นกินวันกินวันกี่ขวดแล้ว
ถ้าไวน์ฝรั่งจริงมันจะฝาดไงแต่ของ
ครับ
ครับ
ไทยมันไม่ได้ฝาด
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงพูน
มันไม่ค่อยฝาด
ถ้าฝาดนี่จะราคาหกเจ็ดร้อยนะ
ดูสินค้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้ซื้อร้านนู้นไปสองลูกนะเดี๋ยวจะซื้อนี่อีกลูกซื้ออีกสักสองลูกลูกละสิบบาทครับนี่เอาไปปลูก เอาไปเอาไปวางไว้ที่สวนเอาไปวางไว้ที่บ้านนะครับ
เอากี่ขวดดี
วันนั้นโยชิเอามาให้สองลูกก็ใหญ่แล้วแต่นี่ลองจะไปไว้ที่สวนดู
เพราะผมไม่ค่อยถูกกับแอลกอฮอล์เท่าไหร่เดี๋ยวก็มึนแล้วนะ
เผื่อมันออกนะครับเราจะได้กินลูกยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอยนะแล้วก็ พอออกลูกมาแล้วก็จะเอาลูกมันไปนี่แหละ
ออกลูกน้ำก็เป็นยอดค่ะ
นี่แล้วก็เอาไปผัดใส่ไข่กินกับน้ำพริกอร่อยครับ นี่
ที่ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไม่ใช่อะไรสุดท้าย ไม่มีมีสัญญาณเน็ตไหมเนี่ยแถวเนี้ย
ทูโมฟ
อ๋อนี่ใช้ทูเหมือนกันเอาเอานี่สองลูก
ใช่
โอ้ โหอันนี้งอกสวยครับ
เอองอกสวยนะนะ
แต่กลัวมันหักนะมึงเนี่ย
ฮะ นี่ก็มีนี่กำลัง
ใส่ในรถมันเขย่า
กำลังจะงอกก็มีนี่นี่นี่ นี่
โอ้มึน
นี่
น้ำผลไม้ที่นี่กินแล้วเวียนหัวครับ
สิบบาทครับเอาไปปลูก
ใช่
ถ้าไม่อยากปลูกก็เอาไปผัดกินได้เลยนะเนี่ยสิบบาท เมื่อกี้ว่ามัน ไอ้อะไรนะได้อยู่นะคุณ
ครับ
อ่าของฝาก
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวโรงเรียนได้สองขวดลุงพูนได้ขวดหนึ่ง
ครับ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวก็
อ่ะ เอาช่วยน้องอีกขออีกขวดหนึ่งไหนๆก็ได้อยู่ใกล้ๆกันนะลุงพูน
ฮะ
ไป
ตังค์ไม่เหลือแล้วนะหมด
ตังไม่เหลือ
หมดแล้วครับ
มาเดี๋ยวโรงเรียนไปเอาไปอุดหนุนก็ได้เอากระชายดำ กระชายดำหนึ่งขวดแล้วกัน ไม่ใช่กระชายไหม
ใช่ไหมคะพี่
อะไรนะ
ไม่ชิมแล้วใช่ไหม
ไม่ชิมละ ชิมอีกไม่ไหวละ
ถ้าถ้าชิมแล้วนี่ก็คงไม่ไหวแล้วมั้งครับ
ฮะ แต่ที่จริงถ้าไม่ซื้อเดินชิมสามร้านที่ผมว่ามันโอเคเลยนะ
ครับ
มีคนขับรถให้สบายๆไปเลยนะยาวๆเลยนะ
จริงๆใจจริงอะอยากจะชิมอยู่ครับแต่ว่ามันมันจะไม่ไหวครับ
เอา เอาไว้อยู่ไว้อยู่ นะช่วยอุดหนุนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ร้านละขวดขวดครับ
พี่สุดหล่อเขาอุตส่าห์เรียกลุงพูนไปเอาดิคนละคนละตังค์หมดแล้วอะ
เรียนมีพันหนึ่งไหมครับ
ตังค์ฮะเอาไหม
เรียนมีพันหนึ่งไหมผมไม่ได้กดตังค์นะ
เออ เออเอาไหมเอาให้ยืมไปเอาไปเอาไปเอาดีเอาเอาไปเลยสู้หนุนหน่อย นะ เอาไหม
ไปอุดหนุนอุดหนุน
เออไปเลยไปเลยเอาเหรียญพอแล้วเหรียญสามขวดแล้วมานะครับหลังจากซื้อของเรียบร้อยนะครับก็ พาลุงพูนมาเที่ยวนะครับฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะครับนี่ตรงนี้เป็นชายแดนไทยเมียนมาครับวิวสวยมากเห็นไหมนะครับก็ ที่นี่มีกาแฟด้วยนะครับกาแฟสำหรับท่องเที่ยวก็มาเยอะพอสมควรนะครับมีกาแฟเขาเรียก อ่ากาแฟทหารชายแดน นะครับมีบาริสต้าซึ่งเป็นทหารนะครับ มาชงให้นักท่องเที่ยวได้กินกันนะครับได้ดื่มกันนะ วิวที่ท่านเห็นนั่นคือประเทศเมียนมานะครับท้องฟ้าสวยงามมากเห็นไหมอู้นะครับ ที่นู้นก็วิวของประเทศเมียนมาครับข้ามจากรั้วไม้ไผ่ตรงนี้ก็คือประเทศ เมียนมานะครับแล้วก็ฐานปฏิบัติการของทหาร ทหารรัฐฉานนะทหารพม่าอยู่ดูฝั่งนู้นเห็นไหมครับ ติดชายแดนไทยที่เห็นธงชาตินั่นคือ เป็นฐานปฏิบัติการของประเทศเมียนมานะครับอยู่ติดกันนะครับแล้วก็จะมีถนน สองแถววิ่งสวนกันไปก็คือ อ่า สองประเทศแบ่งแยกกันถ้านี่ก็เป็นนี่ครับถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาอุดหนุน เจ้าหน้าที่ทหารเขาหน่อยนะครับก็เป็นบาริสต้าซึ่งเป็นทหารนะครับมาชงกาแฟให้เราได้กินกันนะครับได้ดื่มกันนะครับรสชาติกาแฟที่นี่หอมดีมากครับก็ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ นี่ครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆครับ ดูธงชาติไทยก็โบกไสวดีนะครับก็ เป็นอีกภารกิจหนึ่งพาลุงพูนมาเที่ยวนะครับก็ติดตามคลิปเต็มๆในช่องลุงพูนได้นะครับการซื้อของการเที่ยวของเรานะครับ วิวสวยๆมานั่งกินกาแฟพี่น้องดูวิวนั่งอย่างนี้ครับเห็นวิวต่างประเทศนะครับห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายดีนะครับ ก็อากาศที่นี่เย็นมากลมแรงครับ ดูต้นไม้นะครับลมลมแรงๆนะ สาวๆเขาก็จะมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันนะครับ อืม สวยๆครับวิวสวยๆกินกาแฟดงค่ายทหารเสร็จลุงพูนก็จะมากินแล้วนี่เป็นกาแฟ กาแฟภูผาฮีครับร้านเจ้าดังนะที่เขามาเช็คอินถ่ายรูปกันเยอะๆเลย ก็ลุงพูนก็กินนี่อีกช็อตหนึ่ง
ครับ
เอาแบบตาขวางไปเลย
ก็เป็นก็แค่ double shot นะครับก็กินนู่นช็อตหนึ่งนี่ช็อตหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็เป็น double shot
อ๋อ
ประมาณนั้นครับแต่กินกินสองที่ครับ
<laughs> แต่ว่าโอเคเส้นทางเดินทางมาใครมาถึงที่มามาถึงที่ลุงพูนเนาะ
สนุกครับผม ครับ
ครับก็ไปติดตามคลิปลุงพูนเต็มๆด้วยกันนะครับลุงเด่นกับลุงพูนก็ขอตัวไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครัวลุงเด่น Family บางทีอยากจะให้ลุงพูนมาออกช่อง Family บ้างเนี่ยเดี๋ยวภารกิจของเรายังไม่จบจะไปถึงสามเหลี่ยมทองคำเชียงแสน ไปไกลๆเลย
อันนี้ขับรถอ้อมแบบนี้เลยครับ
เอาเป็นวงกลมไกลมากอ่า
เป็นวงกลม อ๋อได้แล้วครับ
อ่าอ่าลุงพูนมา
นี่นี่เป็นตู้เย็นปิดฝาก็ได้นะ
อ่า
นี่ เป็นช็อตๆครับที่นี่ผาฮีตอนนี้เจริญมากเลยพี่น้อง
กาแฟตองเดียวครับ
อ่า ไหนเลย หนึ่งช็อตนะอย่างนี้นะสายกาแฟถ้ามาก็ไม่ควรพลาด
โอ้ถูกใจเลยครับเนี่ย
โอ้ยหอมมากขนาดใส่หอมทะลุแมสเลย
หอมทะลุแมส
หอมทะลุแมสเลยครับอืม
คือมันสดๆนะครับตรงนี้
ดูครับอืมไปแล้วครับลุงเด่นขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงพูนขอตัวไปแล้วนะไปแล้วครับสวัสดีครับใครชอบอย่าลืมกดกดแชร์ด้วยนะครับมีโอกาสมาเชียงรายก็มาเที่ยวได้ครับผาฮีผาตั้งภูชี้ฟ้าภูชี้เดือนภูชี้ดาวที่เที่ยวเยอะมากเชียงรายนะครับตอนนี้ฝั่งทางนู้นยิ่งเจริญดีนะนะครับก็เป็นหมู่บ้านเงียบๆนะเป็นหมู่บ้านที่เขาทำเกี่ยวกับกาแฟนะครับนี่ ใครมาก็มาเช็คอินมาถ่ายรูปมานี่กันได้ครับ ลืมเอาสติกเกอร์โรงเรียนมาเนาะนะครับ นี่ครับนะบรรยากาศดอยผาฮีครับเย็นทั้งปีพี่น้องขับมอเตอร์ไซค์มานะร้านนี้เป็นร้านแรกๆเลยนะครับกาแฟภูผาฮีเนี่ยที่ ขายอยู่ที่ดอยผาดอยผาฮีนี่ครับอ่าข้างหลังนู้นจะวิวสวยเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งก่อนปิดคลิป นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึง นี่ผาฮีครับพี่น้อง สวยมากถ้าเป็นมาวันช่วงนี้ทะเลหมอกจะเต็มนะครับแต่ช่วงนี้ใส่เอ่อ ลงอากาศโล่งๆสบายๆครับนะ นี่ ไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับให้ลุงพูนจะกินกาแฟแล้วลุงพูนมาหาที่กินดีๆทำไมมันเกะกะจังเลยยูทูบเบอร์สายมอเตอร์ไซค์เนี่ย
รู้สึกว่ามันพลุงพลังมาก
ทำไมถ้าเดินทำไมต้องฉอกๆแฉกๆอย่างนั้นทำไมไม่เดิน
มันจะมันจะมันจะคว่ำ
อ๋อจะคว่ำ
มันมันจะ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 คว่ำ
กาแฟก็กินครับน้ำผลไม้โอท็อปก็กินครับพี่น้องเอ้ย
ทำไมผม ใจคอไม่ดี
ฝังฝังถอนถอนเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย จะเป็นยังไงเนาะอ่ะให้ลุงพูนชิมดูครับไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบายลุงพูนบ๊ายบายกล้องขนาดไปแล้วนะจ้าบ๊ายบาย ไปแล้วครับพี่น้อง